อยู่ริมทะเลเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
วันนี้จะพามาเที่ยวที่ไหนคะ
หาดบางแสนค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการช่องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดค่ะ วันนี้น้องน้ำพริกอยู่กับน้ำแกงค่ะผู้ชายสุดหล่อของเจ้ค่ะ
โอ้โหอยู่ริมทะเลเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
วันนี้จะพามาเที่ยวที่ไหนคะ
หาดบางแสนค่ะ
โอ้หนูก็จะเล่นเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่กลัวเลยค่ะ
จริงเหรอฮะแล้วไปพาไปกินอะไรด้วยไหมวันนี้มีอะไรอร่อย
ไก่เหลือง
จริงเหรอ
ค่ะ
อยากลองแล้ว
ไปลองกันเลย
อ๋อ
ไปแล้ว
โอเคค่ะ ชอบชอบชอบ
พี่ตายพี่ตาย
หนูอยากกระโดดหนูอยากกระโดด
หนูก็ดีใจอ่ะเนี่ยจะกินละจะกินละเอาละ อ่างงไงทรายครับทรายทรายครับ อีทราย เล่นน้ำไหมเล่นน้ำกับปลาไหมทรายเนี่ยทรายยุบยุบ
ไม่กินก่อนแล้วนะลูก
จุ้งจักจิ้งจัก เขาไม่กล้าเอาเข้าปากกันเนี่ย
เอาดีแล้ว
เออ พิจารณาเหรอลูก อะไรวะ
แต่ถ้าเขาจะเข้าปากก็ปล่อยเขาปะ
อะไรวะ
เขาจะได้รู้ว่ามันกินไม่ได้
อะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เจ๊ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เจ๊ เจ๊ทำอะไรอ่ะเอามาให้น้องเล่นบ้างสิ งงใช่ไหมหนูงงใช่ไหม
อืมเออ
เออหนูงงใช่ไหม
เออ
มันกำลังศึกษาใช่ไหมครับ
คนด้วยเหรอ
เออ อือจะโชว์เหรอคะ ไหนไหนคูดสิ
กินน้ำโค้กไหมคะ
น้ำพริกกำลังทำอะไรคะ
กำลังจะทำอันนั้นค่ะ
เหรอคะ
ทำแบบ เช่นไหนไม่รู้
ทำอะไรเหรอฮะตอนนี้ไก่เหลืองมาแล้วไก่เหลืองมาแล้วน้ำพริก เลี่ยม เลี่ยม
ไก่มาแล้วนะ
ไก่มาแล้วนะ กินก่อนไหมสักคำ
เดี๋ยวมาม่าป้อนก็ได้
เอ๊ะอ่าให้แม่ป้อนแม่ป้อน
มามามา
นี่อันนี้ที่ป้าเคยคุยไว้เยอะมากใช่ไหมคะลองชิมดูสิว่าหนูจะชอบ
อ่ามาเร็วมาลองนี้
อ่าเดี๋ยวมาใกล้ๆก่อนเร็ว
ไก่เหลืองไก่เหลืองไก่สมุนไพรเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วตอนนี้แม่แกะให้
ว้าว ข้าวเหนียวคำโตโตอ้า
อ้าว
ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรสชาติเป็นไง มันแปลกไหม
อร่อยไหมคะ
ไม่คุ้นใช่ไหม
แปลกไหม
นิ่มมาก
มันอร่อยใช่ไหมล่ะเออ
ตอนนี้น้องพริกก็จะมาจุดนี้เลยนะคะจะไปจุดนู้นเลยค่ะ
ไหนยืนแล้วได้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ฮะ
ยืนแล้วประมาณเท่าไหร่
หนูไม่รู้ค่ะหนูยัง
นี่อ่ะประมาณนี้เหรอย่อ
หนูยัง หนูยังได้อยู่ค่ะ เฮ้ย
เฮ้ย ย่อ
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ว้ายช่วยด้วย
เออ
เฮ้ยป๊าป๊าหลอกหนูอ่ะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ใช่พูดอ่ะ
ขึ้นมา
เอ้ย ป๊าป๊า เฮ้ยหนูกลัวนะ น้องกำลังป่าขึ้น ออกไปเป็นบอล
มาลูกใหญ่
ลูกใหญ่กว่านี้หนูฝ่าได้นะ เฮ้ยไม่ผ่านใต้ข่าวหนูนี่มันมีประโยชน์
ตอนนี้น้องเหลี่ยมกำลัง น้องเหลี่ยมกำลังฆาตกรรม อย่ากดหัวคนอื่นอย่า
ลูกใหญ่มาก
นี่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 สัตว์ อย่า
ไป
อย่า ลูกใหญ่มาก
มา
เย้
เฮ้ยโคง
เสฉวน
หนูหนูเอาหอยให้เขาด้วย
ไม่ครับ ไม่ต้องกลัวลูกเขากลัวคน
เมื่อกี้ปุ้ยเฉยๆหนีบหนู
บ้าไม่มีหรอก
เฮ้ยเขาหาเปลือกหอย
นี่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  เห็นนะเยอะเลย คลานกันตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
อ้าว เฮ้ยปูเสฉวนปูเสฉวนเนี่ยป้าปูเสฉวนเยอะแยะ
นี่ไงเต็มเลยเห็นไหม โอ้เยอะมากอ่ะเดินกันเป็นขบวนเลย ไม่ต้องกลัวหรอกอย่าไปทำเขาแรงๆสิอย่าทำเขาแรงๆเฮ้เฮ้ไม่ดีไม่ดีครับ โอ้ตอนนี้น้ำพริกทำอะไรคะเนี่ย
น้ำ ต้องทำอันนี้ก่อนค่ะ ทำให้มันแข็งแข็ง
ยังไงคะ
แบบนี้ค่ะหนูจะใส่น้ำน้ำประมาณตรงนี้พอ
แล้วนี่คืออะไรคะเนี่ย
น้ำนี่คะ
อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจดีค่ะ
เจดีอะไรฮะ
เจดีค่ะเจดีดำค่ะ
<laughs> ถ้าเจดีขาวอยู่ไหนฮะ
ไม่มีค่ะ
เจดีขาวอยู่เชียงใหม่
เจดีดำอยู่ที่ทะเล เดี๋ยวหนูไปตักน้ำก่อนนะคะ นี่น้ำทะเลค่ะ
เอาแล้ว
เทเลยนะคะอุ้ยแป๊บนึงเราเราเราทำให้เรียบ ดูสิคะมันยังไม่เรียบเลยค่ะ
ใส่น้ำไปเดี๋ยวก็เรียบเองลูก
นะคะ
เออ
เพราะอะไรเหรอคะ
ลองดูสิ เห็นไหม เดี๋ยวค่อยๆปรับเองเห็นไหม เออง่ายขึ้นไหม โอ้อันนี้มีแหล่งน้ำแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีแหล่งน้ำแล้ว
เย้ มีแหล่งน้ำแล้วแล้วก็จะมีไททัน
ไททันอะไร
ไททันเหลี่ยม
อันนี้คือ เหี้ย
เวทีของเรา ไปจัดการกูลาดี
โอ้
ไป
นี่ไททันเหลี่ยม
อ่า
อ๋อ ทำไมโหดอย่างเงี้ย ฮะ
ทำไม
ไอ้ เรียบร้อยเป็นหน้ากอง
เฮ้ยเราสร้างใหม่ไหมคะ
สร้างอีกแล้วเหรอสร้างอะไรกัน
ตอนนี้หนูก็พร้อมจะโดนถมแล้วนะ
ทำไมน้ำถึงเยอะขนาดนี้ หรือแช่บ่ออะไรอยู่
ก็ ใช่ค่ะ
บ่อทราย
ค่ะหนูพร้อมจะโดนถมแล้วค่ะ
โดนแน่นอน อย่า น้ำแกง น้ำแกง มาแล้วค่ะ เออนี่ทะเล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  อู้ ดูเจเจเจอู้ว้า น้ำพริกมาใส่ชูชีพก่อนเร็วๆนะ ผมจะลงด้วยนะคะใช่ไหมครับ
ไม่โอ้แล้วเนี่ย
เย้ มาเล่นกับน้องเร็วลูกมา
เธอใส่ชูชีพให้ก่อน
เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ก่อน เออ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 ตีตีตีเออ เข็ม ว้า ว้าเป็นไงเข็ม ว้า ว้า ตีตีตี เข็มเข็ม เป็นไง
หนูกับน้องปลาใส่กันแคบเข็ม ดูหน้าหนูสิคะ
สนุกสนุก ไงฮะ หน้าเค็มเหรอ เออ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  จ้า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  ตอนนี้ ธัญกรพร้อมจะลงทะเลหรือยังครับ
พอแล้วครับ
พร้อมกับเจ้อ่ะเจ้ ไปลุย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 ดิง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  ไหนเจ้อยู่ไหนเจ้อยู่ฝั่งนี้นะคะ เจ้อยู่ฝั่งขวา คลื่นแรงมากเลยตอนเย็นใช่ไหมคะ คลื่นแรงมากเลย
น้ำก็ขึ้นด้วย
เย้ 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 ดูเจ้ดูเจ้ เจ้คึกใหญ่ อะ เจ้คึกใหญ่อุ้ยขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงแกขึ้นแรง อ่า ย่า ย่า น้ำแกงไม่กลัวเลยเห็นไหม
เห็นค่ะ
ปล่อยน้ำแกงลอยแล้วน้ำแกงลอยแล้วน้ำแกงลอยแล้ว โอ้ขึ้นนะ ขึ้นนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวน้ำแกงโต้ขึ้น ดึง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  ดึงดึงขึ้นนะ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  เร็วเร็ว
มาเร็ว
เร็ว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  หนาวแล้วหนาวแล้วหนาวแล้ว หนาวแล้วหนาวแล้ว
อยากเล่นต่อค่ะ
ไหนร้องแบบเฮๆสิ อ๋อ สู้ไหวไหมน้ำแกงสู้ไหวไหมน้ำแกงสู้ไหวไหมน้ำพริกสู้ไหวไหม สู้ไหวไหม สู้ไหวไหมลูก สู้ไหวไหม
น้ำสลายทะเล
สาหร่ายทะเล ทิ้งไป
เคยมาสองครั้งไม่ใช่หรอคะ
นะ โอ้ดูนั่งสู้สู้ทะเลจะไปแล้วจะไปแล้วไททันน้อยจะไปแล้วไปไหนไปไหนมึงไปไหน โอ้โหคานสู้ทะเลเอาไปกล้าไปก็ไป ไปสิ เก่งเก่งเก่งน้ำแกงเก่งเก่งโอ้โหขึ้นแรงน้ำแกงเก่งเก่งน้ำแกงเก่งเก่งอ้า น้ำแกงเก่งกลับไปลูกไปกล้าหน่อยกล้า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 ไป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  จะไปไหนหนูจะไปไหน จะไปไหนหนูจะไปไหนครับ จะไปไหนครับ ไปไหนครับหนูจะไปไหนครับไปไหนครับ
ปูปูตัวใหญ่มากค่ะ
หนูสั่งอะไรคะ สั่งอะไรบ้างคะ
กุ้ง
กุ้งเหรอคะ
แล้วก็ปูตัวเมีย
โหนี่กำลังเผาเลย
หนูอยากกินปูตัวเมียค่ะ
ทำไมต้องปูเมียด้วยคะ
เพราะว่าตัวเมียมันมีไข่เยอะ
เฮ้ยของโปรด แล้วเนี่ยตัวอะไร นี่ตัวผู้ โหปูกุ้งสดเลยนะคะ
ยังไม่ตายค่ะ
ยังไม่ตายเลยเหรอ
ปูยังไม่ตาย
โอ้อันนี้มื้ออีกมื้อหนึ่งแล้วนะ
อุ้ย
ตกใจใช่ไหมลูกยายเทน้ำแข็ง
อืมกลิ่นชุนจมูกเลย
ชุนจมูก
ชนนะคะ
อีปีอีปีน้ำแกง นี่วะ
นอกจากปูกับกุ้งแล้วก็หอยแล้วนะ
จ้าจ้า เย้
กินได้ไหมอ่ะ
โอ้โหไก่เหลือง กุ้งเผามาแล้วแล้วก็คอหมูย่าง แล้วตอนนี้ผู้ที่กำลังพิชิตอยู่ก็คือไททันเหลี่ยม
ไททันทอดก็เพิ่งอ้วกไป
ไอ้ ไททันน้อยอ้วกไป
เอ
เออทำไมอ่ะลูก
เออ
คุณแม่
ก็โอเคอยู่
อ่า อะไรเลย เย้
เออ จะรัก เดี๋ยวน้องเดี๋ยวภารกิจไม่ต้องสนเลย
ตอนนี้เราจะไปไหนคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปสะพานลอยน้ำค่ะ
คุณลอยน้ำสะพานลอยน้ำอะไรล่ะคนนี้อยากไปเลยคึกคัก
ก็มันเหมือนสะพานลอยน้ำ
คึกคัก
นี่ค่ะมันลอยน้ำได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องบิ๊กติดตามนะคะวันนี้สนุกมากเลยค่ะคุณทะเลซัดเยื่อหนูค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะคะสนุกไหม
อุ้ยมีอะไรด้วยค่ะ
เหรอคะโอ้วันนี้ว่าเรียกว่ามันจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้ำแกงก็เล่นมันมากเลยใช่ไหมคะ
แล้วมีอะไรอยู่ตรงข้างล่างนี้ด้วย
ไม่รู้ต้องพิสูจน์อ่าฝากรายการเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องบิ๊กดีตามค่ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้ำพริกด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกบ๊ายบาย
สนุกมาก